ดวงชะตาของท่านที่เกิดปีมะโรง ประจำเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2564 ดวงชะตาของท่านเดือนนี้ถูกโจมตีจากดาวร้าย ที่เกาะกุมอยู่ในเรือนชะตาของท่าน จึงทำให้เกิดปัญหาจากคนไม่หวังดี ที่จ้องจะทำให้ท่านต้องเดือดร้อนเสียหาย และยังถูกติฉินนินทาใส่ร้ายป้ายสีทำให้จิตใจของท่านว้าวุ่นหงุดหงิด และอารมณ์เสีย จึงควรตั้งสติให้ดี อย่าได้ไปใส่ใจกับเรื่องซุบซิบนินทาที่ไร้สาระมากนัก ควรเอาเวลาไปทำในสิ่งที่มีประโยชน์ และมีคุณค่าดีกว่า จะได้มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตต่อไปในอนาคต ด้านการงานช่วงนี้ท่านควรปฏิบัติหน้าที่ตามความรับผิดชอบให้ดีที่สุด อย่าได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของผู้อื่นเป็นอันขาด เพราะอาจจะทำให้ตัวเองต้องเดือดร้อน ส่วนด้านการงานแม้จะไม่มีผลงานที่เด่นชัดนัก แต่ก็จงอย่าท้อถอยหมดกำลังใจ ควรปิดทองหลังพระทำงานอย่างมุ่งมั่นอดทน และหมั่นสร้างคุณงามความดีไว้ จึงจะมีคุณค่าในสายตาของผู้อื่น ส่วนสิ่งดีงามที่ท่านทำไว้นี้ ก็จะได้รับการตอบสนองให้ท่านประสบผลสำเร็จได้ในไม่ช้าไม่นานอย่างแน่นอน ด้านโชคลาภการเงิน สถานะทางการเงินไม่ค่อยดี เพราะรายรับน้อยลง แต่รายจ่ายยังคงมีอย่างสม่ำเสมอ จึงต้องรู้จักประหยัดไว้แต่เนิ่นๆ ส่วนลาภลอยจงอย่าได้คิดหวัง เพราะดวงโชคลาภค่อนข้างริบหรี่ นอกจากนี้ยังต้องระวังการถูกหลอกลวงทำให้เสียทรัพย์ จึงไม่ควรหลงเชื่อคำชักชวนให้ลงทุนโดยใช้ผลประโยชน์มาหลอกล่อ ไม่เช่นนั้นท่านอาจเสียรู้ตกเป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพได้ ด้านสุขภาพช่วงนี้ภูมิคุ้มกันค่อนข้างอ่อนแอ อาจเจ็บป่วยได้ง่าย พึงระวังโรคภัยจะเข้ามาโจมตี ฉะนั้นท่านต้องใส่ใจดูแลสุขภาพให้ดี เอาใจใส่เรื่องสุขภาพอนามัยของอาหารการกิน และพักผ่อนนอนหลับให้มาก สำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัว ก็จงอย่าหักโหมทำงานหนักจนเกินไป หากรู้สึกเหนื่อยและเคร่งเครียด ก็ควรหยุดพักเสียบ้าง ด้านความรักความสัมพันธ์ แม้ไม่ถึงกับห่างเหิน แต่ก็เปราะบาง ไม่ได้ใกล้ชิดสนิทสนมเหมือนแรกเริ่มเดิมทีที่เคยหวานชื่น ดังนั้นจงอย่ามีทิฐิสาดใส่อารมณ์เข้าหากัน ควรค่อยพูดค่อยจากันด้วยเหตุผล จึงจะไม่เกิดปัญหาบาดหมางจนเกิดแตกร้าวขึ้นมา